เนี่ยดังไฟเหรอ ฮะ นี่ใช่ไหม เนี่ยดังไฟเหรอ ฮะ เนี่ยดังไฟอูดยุงเหรอ เอา อุ้ย ไหน ไหน ใครเอามา เอา จะเอาออกไปไหม เอามาใส่ไว้นี่ เอาใส่ไว้ อะไร ฮะ อะไร เอา จับยังไงอะ โอ้ย จับบ่อยก็บ่อย หนีบมือ เอาใส่ไว้ เดี๋ยวจะเอาไปปิ้งกิน แล้วมันจะเป็นขี้ดินน่ะ ถ้าเอาไปปิ้งกินน่ะ เอา อุ้ย กำลังดองเลยเนี่ย กำลังเอาไปใส่ กำลังดอง เอาไปใส่ตำซ่าเลยอะ ดู หลายตัว ยังไม่เอาไหนมา
เอาน้ำปลา
น้ำปลา ตรงไหน เดี๋ยวจะไปเขี่ยออกไหม หยิบใส่ เอา ไต่มานี่แล้ว มันหนีบขา เอาเร็วๆ จะได้เอาไปดองใส่ตำซ่าเนี่ย เอาไปใส่น้ำไว้ เดี๋ยวไม่ปิ้งให้กินเหมือนวันนั้นนะ วันนั้นตัวใหญ่อะ นั่นนะ แล้ววันนั้นตัวใหญ่อะ ใครเอามา ตัวใหญ่อะ ฮะ ปิ้งให้กินนะ เอา ตายแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ตายแล้ว หงายท้องแล้ว เออ เอาอีกตัวนึงนั่นนะ ใต้เก้าอี้นะ นั่น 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 เอาละเว้ย ไปไหนจังใดมาวะ ไปว่าให้ด่ามันดิ เนี่ย ไปใส่ถังไว้ไป ขี้ดิน เนี่ย ขี้ดินเต็มแล้วเนี่ย เอา เนี่ย ไปดองใส่ตำซ่าเนี่ย โอ้ย เอาใส่บ่งให้มันเด้เนาะ เนี่ย สวงอันนี้นะ นั้นมาใส่วงอ่ะ โอ้ เอาจังเลยปูเนี่ย ยังไม่ตายเหรอ หลายตัวไหม คนละอะไรดัง คนละดังเม็ดเม็ด เอา เนี่ย นู่นน่ะ เนี่ย ไปดังไฟมาใช่ไหม ดังไฟอูดยุงใช่ไหม หายใจไม่ออกอะเนี่ย เดี๋ยวเขาป้อยนะ
โอ้ย
ไปเอาได้มาก่อนนะ ไปขุดมาดิ ไปจับมาเกาะ โอ้ย จับเอา โอ้ กำลังดองอยู่เลยเนี่ย ขนาดดองยังบ่ห่อกินเลย บางปีรอดเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปีนี้จะเอามาใส่วงไว้เยอะๆ เลย ปูเนี่ย สั่งแต่มันกัดกัน สั่งแต่มันกัดกันเอา ใส่เกิบ อะไร เอา นลินมานี่ ควันไฟนะ โอ้ย หายใจไม่ออกนะ นลินมานี่ อย่าไปใกล้ไฟนะ เนี่ย เราจะกินปิ้งปูไหมเนี่ย หาปิ้งปูกินไหม ต้องเอาตัวใหญ่ๆ ก่อนเนาะ ต้องเอาใส่ ต้องใส่ คือเลี้ยงปลาไว้ให้มันก่อน เอาใส่ไว้ เดี๋ยวมันถูกขี้ดินน่ะ เราจะได้ไปปิ้งกิน เอาไปไหนนะ เตะเป็นเหรอ เตะเป็น โหม่งเป็นไหมล่ะ เอานะ เดี๋ยวกลับมาเอาปูไปดองนะ <laughs> เด็กแม่งชอบปู จับก็เป็น มันก็เป็นสะแนว